เอาละครับสามสองหนึ่งจวดแล้วครับ อ่ามันมันสุขสุขคนนะครับยี่สิบคนยี่สิบท่านนะครับวันนี้พันห้าร้อยบาท นะครับ บอกกับสองไรพี่น้องนะครับโดยประมาณนะครับพอดีพอดีเลยนะครับกับยี่สิบคน มีหมองดึงแหเอาละครับ เอาละครับเห็นแล้ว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 พุ่นพุ่นพุ่นไปพุ่นครับ ของผู้ใดเนาะ เอาละครับนี่กับแมนครับของอาจารย์บีครับ พี่น้องจับตาเบิ้งแพ้เสือสีฟ้าครับเสือสีแดงนะครับเบิ้งคู่บีครับคู่บีครับ เอาละครับของคู่บีเขาแล้วพี่น้อง ของคู่บีเขาแล้วครับ อ่าเบิ้งเบิ้งแหเหลืองครับของอาจารย์วีครับมือนี้ ลาโรงเรียนมาเลยพี่น้องจักมาก็มักนะครับเรื่องแหนะครับ <laughs> เอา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 กี่ตัวกี่แต้มเอาสองสามนะครับของอาจารย์วีสองสามตัวนะครับ เบิ้งไผ่ไผ่ลุงแดงเขาลุงแดง เบิ้งลุงแดงครับเสือชมพู่นะครับหน้ากล้องครับ แดงเมืองสวงเป็นยังไง เบิ้งด้านหลังกับแมนครับด้านหลังครับพุ่นครับเสือชมพู่ครับกับแมนครับ เอาเอาเอาเป็นปุ่มเลยบ่เนี่ยเอา เอาเอานี่ครับแหอุ้ยผมว่ามันถึกสู้คนพี่น้องเลยนะครับเบิ้งเอาบ่เนี่ยเบิ้งเอา
มองยากกันมองโคตรนี่แหละ
เบิ้งหลังพุ่นครับสีพุ่งหลังกับเขาครับพ่อหน่อยครับพุ่นครับ เบิ้งครับเสือผู้ถ้าได้ขึ้นครับพี่น้อง เอาทักตัวเนาะ เอาไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมอ่าไอ้ป๋อมในแต้มหนึ่งครับ
มีกระโห้น้อย
อ่ามีกระโหน้ำบ่
กระโห้สามโล
<laughs> หมูนี่ปลาหลายไส้แล้วพี่น้องบอกเลยนะครับพอปลามันหลายปีนะครับทั้งลูกทั้งแม่มันเราออกให้กัน บึกวางจักจักโลเนาะนี่วางเจ็ดแปดโลนี่มั้งนี่ เอา วางโอ้วางหกโลเจ็ดโลละพี่น้องว่าบึกหมูนี่นะครับใส่มันแต่ว่าของไงยังไม่เห็นนะครับ เอาแพ้พุ่นท่านได้ขึ้นอยู่พุ่นนะ แพ้พุ่นท่านได้ขึ้นอยู่พี่น้องเอาไอ้ต้นครับไอ้ต้นครับพุ่นครับไปครับโอ้ย จักตัวไอ้เอ๋ย สองสามเต็มครับเสี้ยนต้นนะครับ มือนี้ให้ผู้ละผืนก้อนเนื้อแหพี่น้องนะครับตามกติกานะครับหนึ่งแหหนึ่งแพนะครับวัดกันเลยวันแม่นโชว์นะครับ เบิ้งแพนั่นครับได้บ่ได้ครับ เปิบเปิบกี่ตัวกี่แต้มสองสามอ้าวได้การได้การ อ่ะจากที่สังเกตเบิ้งครับแหแรกแหกหมันนะครับรู้สึกว่า ถือสู้คนครับถือสู้คนนะครับ เบิ้งนี่ครับเรือนี่ครับเรือนี่ครับ นี่ดึงที่หลังมูนี่เป็นไหนเนี่ย เบิ้งครับพี่น้องครับจักแต้มจักโตเบิ้งเอา จักแต้มจักโตเบิ้งเอาพี่น้อง เอาเอาเอา
ทีละตัว
โอ้ยแหแรกผู้ละสามละสี่พี่น้องเอ๋ยนะครับ
เจ้าตัว คนมีหอดหาว
ยังบ่สุดแหอยู่เอาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ถึงมูล
ยังมาหมดยังมาหมดเอาอีกเอ๊บเอ๊บ
ขึ้นสอง สองเหมือน
อ่าหมดแล้วครับได้มาอีกสองนะครับรวมๆแล้วแผลมันหันเดี๋ยววางซี่วางหาพอดี
ขึ้นเรื่องทุน
โอ้ทุนก็ขึ้นบานี่ <laughs> เอา
เอ้ยซึ่งเงี้ยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวบานท่านไหนอีกบานเนี่ยแหหนึ่งท่านได้ขึ้นเบิดอยู่ครับ
ที่เร่งใช้ทางนี้กันนะ
อ่ามาทางตะวันออกครับนี่
เออมาหนาหนากล้องหนากล้อง
ของเสียอ้วนเสียอ้วนอำนาจเจริญ แหสองละมั้งเนี่ย
ใจดีๆใจดีๆ
จาระเม็ด อ๋อนี่เหรออ๋อนี่ครับเสือแดงนี่ครับเสือแดงครับจาระเม็ดครับพี่น้อง มีจาระเม็ดด้วยพี่น้องเลย โดดตามเลยตึมเลย
เย็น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 
<laughs> เอาละครับพอตันขึ้นแล้วพี่น้องเป็นจังได เป็นจังได
เอาตันสีกันเลย
โอ้ยพอท่านใจสีแขเลยพี่น้องเบิ้งที่ละครับปุ่นอ่ะ
เออว่าอย่าของเก็บฝูงมาสั่นว่า
คักบ่ <laughs> โอ้เส้นปอมครับเส้นปอมนะครับเสือเขียวนะครับจระเม็ดเขาแล้ว นะครับ ตัวงามๆเลยนะครับ
ดึงมันลดดึงมันลด
เอาละครับอีกแล้วแดงเมืองสวงเสมอหรือเปล่านะครับมีมีคนเล่นเหมือเด้ บ่เหมือดอกกันลักษณะนี้
จับหางเลย
อ่ามาอีกครับหนึ่งแต้มสองแต้มนะครับไปครับบาทนี่ไปอีกจานบีจานบีแหสอง จานบีแหสองได้อีกหนึ่งแต้มครับ โซนกลางๆปลาเขาดีตัวนี้ไหม เนี่ยครับสองแถวกลางนี่รู้สึกว่าเขาดีครับไปพุ่นครับแพ้อ่าเรือพุ่นครับเสือสีเทาพี่น้อง เสือสีเทาอยู่ฝั่งขวามือสุดมือเลยนะครับเป็นจังได รู้สึกว่าสีดินหลายเติบนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว จระเม็ดแดงจึงขึ้นขึ้นมาแล้ว มียังอีกมียังอีก อ่ะมีจระเม็ดขึ้นมานะครับ โซนนี้โซนนี้เป็นจังไดนี่ครับรอเบิ้งนี่ครับสองสามผืนตัวนี้นะครับโซนตะเป็นออกนี่ เอาเข่าบ่เข่าบ่เอาเอาละครับพุ่นครับเข่าพุ่นครับ เข่าน้ำมาอินซี่ครับเสือเขียวๆนะครับยืนฟังนะครับเจ้าภาพนะครับ หวานให้เขานะ <laughs> โอ้หวานแทนบ่ หวานแทนนะครับเพราะว่าคนลงบัญชีไว้ยังไม่มานะครับคนลงซื้อไว้ว่ามาหอดพี่น้อง เออ อ่ะหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มนะครับ
นี่สำรองเจ้าไปยังไม่จิเกี่ยว
เอาแม่เล่นลงแดงเอาอีกลงแดง โอ้ยอยู่ถึงมองถนนเนาะ เอ๊บเอ๊บดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาดูสิ หนึ่งแต้มสองแต้มครับอีหยังน่ะนะปลาไหนวะ ปลาไหนตัวหนึ่งครับ เบิ้งไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมไอ้ป๋อมเซียนป๋อมเป็นไงเซียนป๋อม
แห้งมันหลุดแห้งหนึ่งเลยเด้
บรรยากาศสดๆครับพี่น้องนะครับทางอำเภอหนองพอกนะครับบ้านหยังหลายบ้านกกโพบ่
การในบ้านโพ
นะครับ เอาไปพุ่นครับแหพุ่นครับไปครับพุ่นครับสีเหลืองขึ้นแล้วพี่น้องพุ่นนะ
เอาเต็มเต็มเลย
เอาปลาปลาดุกบ่นั่นแม่นบ่นั่นพูดทั้งนั้นใช่ล่ะใช่ล่ะ แวบๆครับเหมือนจะเป็นดุกไงครับ
ห่วย ทำของเขาพื้นไม่ถึกตัว
โอ้เหมือนจะเป็นปลาดุกครับพุ่นครับท่านนั้นครับดุกใหญ่นะครับรัสเซียหรือเปล่านะครับ ซ้ำขาพี่น้องปลาดุกตัวนั้น <laughs>
โอ้ยลงมาแม่ครูบา
หยังควางวะ <laughs> ควางแล้วควางแล้ว
ปวดเหงได้เลย
บ่บ่แม่นของปลาได้ของหิน <laughs> เป็นจังได
เงา
ติดบ่ติดเขาอ้าวมีครับพี่น้องนานไงหนึ่งเต็ม แล้วก็แพ้แรกนี่ครับเสือดำๆนี่ครับก็มีอีกหนึ่งแต้มคือกันนะครับ ว่าปลาสิบสี่ปีตัวซ้ำนี่พ่อปลาบึกนี่ <laughs> เอ่อ หาหกโลเนี่ยเรื่องเบิ้งแล้วครับ
แล้วเรามองแหเคียงละ
อ้าวโอ้บังจ้อยครับโอ้ยของไอ้ต้นบังจ้อยครับเข่าหลายด้วยครับนะครับ บังน้อยหนึ่ง
คือโบขึ้นไปเลย
พุ่นครับพุ่นครับแพ้ไอ้ต้นครับ
มันเป็นตัวหนองควันใหม่
โอ้ยเสียดายบังเซียนป๋อม <laughs>
รถไปหาเสียตันหมดละมั้ง
จาระเม็ดเข่าแล้วครับของไอ้ต้นครับมีอย่างแน่บ้านี่ ในหันพี่น้อง
นี่ชุดนี้ ชุดนี้ เดี๋ยว
โอ้ มีบึกติดมาน้ำตัวหนึ่งจระเม็ดตัวหนึ่งนะครับ
ทางนี้มันมีทางนั้นกองใหม่เด้อ ทางนี้มันมี
ลุ่นไปน้ำกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับยี่สิบเซียนนะครับท่านละ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ หานี่ครับ แพ้เรือนี่พี่น้องได้อีกแล้วนั่นหนึ่งแต้มนะครับ อ่าเบิ้งป๋าตันครับบัดนี้โอ้ยกองเชียร์ครับ เอฟ ซี ป๋าตันว่าไงครับนี่ แหนี่ครับกี่ตัวกี่แต้มนะครับหมดหรือยังอ่าได้สองแต้มสามกับปานแต่ไหน นะครับ จะอยู่หรือไม่จะได้หรือเปล่านะครับไปเบิ้งพี่น้อง มันหยังนั่นน่ะ โอ้เหลือกระโหตัวเดียวครับปลาบึกไปแล้ว
แล้วปูหันข้าวเดินด้วย
อ่าแพร่ที่สองฝั่งขวามือครับได้มาอีกแต้มหนึ่งนะครับเป็นปลาบึกคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ อ่าช่วงนี้ก็จะค้างแน่นอนพี่น้องค่อยๆหาไปเรื่อยนะครับ บอสองไรครับคนยี่สิบคนนะครับ บัตรพันห้าอ้าวไปพุ่นครับเข้าแล้ว
เชือกเส้นทั้งขวานนั่นละ
กี่ตัวกี่แต้มเอ่ย อ่าหนึ่งแต้มครับ
มันเห็นสองตัวแต่ผมจับได้ แต่ละเม็ด
เอาสามสองหนึ่งจวดลงแดงหึมเลย
น้ำล้มเหรอ
อ้าว เห็นเงียบๆนะครับฟาดเรียบนะครับนะครับแพ้นี่พอตันครับอีกสองแต้มนะครับ
มีเส้น ที่
ยุงฟันเนี่ยยังเกียกเลือดว่าลูกพี่
นอนโผล่มันขึ้นมันขึ้นมามันจะใส่สามสิบโลวะ นี่มันเอาขึ้นได้มันขึ้น
เงียบเสีย โอ้บอดยันนี่หนู
เราเอาไปทางคนน้ำมัน
เอาอีกสองแพร่หลังเขาบ่น้องกำลังเห่าพี่น้องพร้อมกันเลยนะครับ
ถือขวาน
สองแพร่หลังสองแพร่หลัง บัวเขาครับ
อยู่ทางคนดีกว่านี่ มันถือทั้งสามบ่อกับบ่มมือแล้วมันนี่
<laughs> อ๋อคือว่าบ่สำรองอยู่ข้างๆกันนี่ <laughs> เออปลานิ่นมันมีเนาะบัดนี้เนาะสังเกตเห็นปลานิ่นเลย
บ่มีปลาน้อยอ่ะบ่มีปลาเสริม
โอ้ เอาละครับเอาครับ เข้าแล้วเสี้ยนป้อมอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ
นั่นละขวางกันไว้สั้นละ
ด้านหลังพุ่นกับแม่นเขาครับห้อยต้นครับ เขาอีกสองเดี๋ยวอยู่หันนะป้าตัว ฟังพุ่นเขาดีได้ห้อยต้นนี่ นะครับ พุ่นครับของเซียนต้นรอบนี้เท่าที่เบิ่งด้วยสายตานั่น น่าจะสองหรือสามตัวละพี่น้อง
เดี๋ยว
อ้าวอาจารย์บีครับอาจารย์บีเขาอีกแล้วเปลี่ยนแหครับเป็นสีชมพูแล้วนะครับ จากแหเหลืองนะครับเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วพี่น้องเขาเลยบัดนี้ อ่า
เงามันอยู่ซื่อไหน ขวานนี่ไหมเงาขวานมันนี่ไหม
อยู่นอกอยู่ในแหนั่นน่ะ
นี่แหครับ
อยู่ในแห อาจารย์บีเขาหนึ่งตัวนะครับ
เด้มันนี่
เอาแหนี่ถือครับนี่ครับนี่ครับแมนแล้ว เห็นแต่ปล่อยไว้เลยพี่น้องนี่ถือแน่นอนครับลักษณะนี้ อ่าเบิ่งครับพี่น้อง ดูครับจะใส่ไดครับ อ่าใส่เดิมครับหาหกโล
ปลาเหี่ยว
อ่าทางพุ่นกับเขาครับพุ่นครับ นั่นเอาขึ้นมาแล้วนะครับ
อายุท่านใดปานใด อายุท่านใดปานใด
ได้จากตัวตัวเดียววะอ่าเอาสองสามตัวนี้แม่ปลาในพร้อมปลานิ่นพร้อมครับ อ่ายี่สกหนึ่งตัวนินหนึ่งตัวปลาในหนึ่งตัวนะครับ ไอ้แหพุ่นครับแหเรือครับดึงในไว้อยู่นะครับ ปลาบึกเขาอีกแล้ว ฟังพ่นเขาจระเม็ดเลยครับสละแวบๆเมื่อกี้ครับนะครับเป็นจระเม็ดนะครับ บททั้งหมดแล้วพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยนะครับบทแล้ว อ่ะลุ้นกันต่อพี่น้องครับทางอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหมดนี้พันห้าร้อยบาทนะครับยี่สิบคนที่ท่านยี่สิบเซนแหนะครับวันแมนโชว์ หนึ่งแหหนึ่งแพหนึ่งคนนะฮะ